ครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้อง ไส้กรอกข้าวนะครับ หรือไส้กรอกวุ้นเส้นกินนำกันครับ ก็ถือว่า ไส้กรอกข้าว มีทั้งข้าวและทั้งวุ้นเส้นนะครับ ไส้กรอกเดี๋ยวนี้ก็ไม้ละ 12 บาทแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> มากินนำกันครับ ไส้กรอกวุ้นเส้น ผักกับผักแกล้มอยู่ไสเนาะ หาผักกัน อันนี้แบบไส้กรอกข้าวครับ อือหือ ผักกับผักแกล้ม มื้อแลงอาจจะบ่กินข้าวแลงดอก <laughs> อร่อยมากเลย ไส้กรอกเจ้านี้ซื้อมาแต่หน้าเซเว่น ห้างแยกโคกโพธิ์นะครับ ห้างแยกโคกโพธิ์นี่ หรือแถวนั่นแหละครับ บ้านแม่เพชรบัวแก้ว <laughs> แซ่บ อื้อหือ อันนี้วุ้นเส้นครับ ยังเกาะ อัน มีอินฟลูช่องแดงช่องหนึ่งบ่ สู่ครัวแชนแนลบ่ เพิ่นว่าทำพิธี อันนั้นคือเขาเจ้ากินบักห้าหกหน่วย <laughs> อันนี้หน่วยเดียวคือกับเผ็ดอยู่แล้วครับ ต้องมีขิงนำนะพี่น้องนะ เข้ากัน อร่อยอย่าบอกผู้ใด